สนับสนุนโดย eliteholiday น้ำนมถั่วเหลืองตรา บี เอส ซี ซอย ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสุดเด็ดแดนมังกรกับปลิงทะเลผัดที่ยิ่งกินยิ่งติดใจ อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่ประเทศจีนกับ Best Western Hotel and Resort ที่เด็ดของที่นี่ก็คืออาหารซานตงที่นำวัตถุดิบสดๆจากทะเลนำมาปรุงแต่งจนได้รสชาติที่ถูกปาก
พี่เอ๋ไปไหน
นี่ไงนัดเชฟไว้
พี่เอ๋ชอบพาผมเข้านี่ใคร
คุณรุต
นี่ใครเชฟเหรอ
จีเชฟยอดฝีมือเลยคุณผู้ชมครับนี่เอากระถางอะไรมาวางทำไมเนี่ย
เชฟ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ข้างบนเป็นแครอทข้างล่างเป็นฟักทองแกะสลัก
ฟักทอง
ฟักทองทั้งลูก
แครอทโอ้โหแต่ละอย่างคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแนะนำก่อนนี่คือเชฟยินคุณนิรุตที่เชฟยิน
มาแกะสลัก เจ๊เสีย
นี่รู้จักเป็นทางการเชฟยิน ยอดฝีมือแห่ง Best Western นี่โรงแรม Best Western คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่จางเจียเจี้ยคุณผู้ชมเราอยู่ที่จางเจียเจี้ยอยู่ภาคกลางตอนใต้
ย้ายๆมาใต้หน่อย
ตรงท้องท้องไก่แต่นี่เป็นยอดฝีมือในการทำอาหารเลอาหารทะเลมีชื่ออยู่มณฑลหนึ่งชื่อ ซานตงคุณผู้ชมฮะซาน
อ๋อซานตงเคยได้ยิน
ซานตงจะมีเป็นอ่าวเวิ้งอ่าวก่อนขึ้นไปถึงปักกิ่งทางนั้นโอ้โหตรงนี้จะมีอาหารทะเลมีอ่าวหมูไห่วันคุณผู้ชมครับอ่าวหมูไห่วันนี้จะมีอาหารทะเลยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเจ้าปลิงตัวไซส์ขนาดนี้เอาละครับเชฟ
เชฟ
เชิญเลยครับ
ได้ฉี
แกจะหมดอืมไข่อะไรอ่ะ โอ้กระทะขโมงเลย
เข้ามาดีกว่าพี่เอ๋มาดู
เดี๋ยวกระเด็นเดี๋ยวเขาจะหยิบตรงนั้นนะ
เขาไปลวกเขาไปลวก
เขาอะไร
เขาไปลวกกับกระทะ
ลวกกับน้ำ
อ่าก็น้ำอยู่ในกระทะ
โอเคใส่น้ำมันหน่อยนึง
ใส่น้ำมันไปให้เคลือบเคลือบ
เอาขึ้นมาแล้ว
อ่า
โอ้ อ๋อนี่เขาผ่าครึ่งเรียบร้อย
แล้ว แล้วดูเขียวสดมัน
ใช่
มันเงา
นี่ล่ะ
ใส่ปลิง
ลวกเหมือนกันอ๋อลวกผักก่อนในกระทะเดิมเลยนะครับอ๋อสองอย่างนี้ใส่ลงไปในน้ำด้วย
อ่าลงไปลวก น้ำยังไม่เดือดเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ไม่ได้เดือดปับปับปับพับนะเดี๋ยวก็ต้องแช่น้ำเย็น
ครับ
คนจีนเนี่ยร้อนร้อนมาปั๊บแช่เย็น
ครับ
เรียกหยินกับหยางอาหารตำรับหยินหยาง
อย่างนั้นเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ เก็บเพื่อไปแช่น้ำเย็น
นี่ไง แช่คำหนึ่ง
นั่น
อ่าเอาน้ำมัน
แต่อื่นไม่มาก
ใส่ลงไปในกระทะสองกระบวยเดียวนะครับไข่นกที่ทอดมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
สองกระบวย ใส่ไข่นกกระทา
โยนลงไปแล้ว
ก็จะพองมาเหมือนไข่ลูกเขย เดือดแล้วยกมาพักข้างนอก
เพราะเดี๋ยวจะร้อนเกินไป นี่ไง
เอาน้ำมันออกกลับไป
ครับ ล้างกระทะใหม่เหมือนเดิมเฮ้ยแล้วพี่คนนี้เป็นใครอ้าว
มาจัดช่วยจัด
มาอ๋อมาช่วยจัดตกใจตกใจอยู่ดีมาถึงคว้าจานไปโอเคนะโอเคนี่เป็นผู้ช่วยเชฟคุณผู้ชมครับมาแล้วนี่นะ
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย เขาเขาไม่เอาไปกินเขาไม่เอาไปกิน เมื่อกี้ผมนึกว่าช่างซ่อมประปา
แล้วอยู่ดีก็เดินเข้ามาตกใจหมดเลย
อย่าง
แต่ละอย่างอาจจะสุกไม่พร้อมกัน
อันนี้อันนี้ลวก
ครับ
ไข่ทอด
ครับ
ต้นกระเทียมมาทอด
ซีอิ๊วดำ
อ๋อ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานไอซีอิ๊วขาว ผงนัวอ๋อผงนัว น้ำตาล
น้ำตาล
เกลือนิดนึง ดูน่าทานอ่ะ
ควันขโมงเลยอ่ะ ควันคุณผู้ชมควันตลบอบอวนโอ้โหควันเยอะจริงอ่าแป้ง
อ่าเยี่ยมมัน
แป้งมันสับแป้งมันสำปะหลังครับ ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วคุณผู้ชมครับ
ต้องทดลองละ แต่ผมไม่กล้าทานอ่ะ
ทำไมอะครับ
ผมกลัวพุงจะเป็นเข้า
เออ มาคุณผู้ชม
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นยังสดสดอยู่เลยยังสดอยู่เลย
เฮ้ยยังเป็นยังเป็นเฮ้ยกลัวกลัว
โอ้โอ้ดิ้นยังสดอยู่เลย
เฮ้ยไม่เอา
ไม่ได้เขาลื่น ดูดิขึ้นมานานแล้วนะฮะยังแบบตลบอบอวนไปด้วยควัน แล้วก็หอมมาก โอ้โหหอมจริงๆนี่แบบเรียกน้ำลายแบบมากันเต็มไปหมดคุณผู้ชมน่ารับประทานมาก มีซอสเคลือบอยู่คุณผู้ชมฮะเคลือบซอสก็หอมมาก
ใช่ไง หอมอร่อยรสชาติพอดีแล้วเนื้อปลิงเป็นไงกรึบๆเหมือนกับปลิงทะเลเราเคยกิน
หอมหอมครับ ซอสหอมกันบอกนะหอมแบบหอมอะไรไม่รู้นัวหลายอย่างเดียวเขาใส่ซอสไม่กี่อย่างเองแต่ว่าอาจจะเป็นการไปคั่วกับไฟทำให้แบบตัวซอสหอมแล้วก็ปลิงทะเลเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ตัวเนื้อเขานิ่มเป็นวุ้นลักษณะเป็นวุ้นเหมือนเป็นเอ็นคุณผู้ชมครับแต่ว่าเจ้าซอสที่เคลือบอยู่เนี่ยมันเข้าไปข้างในไม่ได้มากถ้าแบบผัดไม่อร่อยหรือตัวปลิงไม่อร่อยเนี่ยไม่อร่อยเลยแต่ปลิงชนิดเนี้ยอร่อย
หลายอย่าง ไม่อร่อย ว่ารสชาติก็อืม
อร่อยเนื่องจากว่าเขามีความเป็นทะเลครบอยู่ในนั้นสุดยอดเลยเหินห่าวอ่ะ
หนึบหนึบ delicious
เหินห่าวเจ็ด เหินห่าวมาก
I know chef very good
สุดยอดฝีมือ
Thank you, thank you. Very good
ยอดฝีมือ คุณผู้ชมฮะดูว่าอาหารอร่อยไม่อร่อยต้องดูตรงนี้ครับ
<laughs>
สุดยอดอาหารทะเลจากอ่าวโมไห่วันคุณผู้ชมครับจับกับเชฟยินนี่คือสุดยอดฝีมือสุดยอดวัตถุดิบคุณผู้ชมครับอยู่ที่เบสเวสเทิร์นจางเจียเจี้ย
สุดยอดอร่อยมากๆ เขาทำอะไรจืดๆมาแต่ว่ามาใส่รสชาติเข้าไปอร่อยมากๆเลยครับสุดยอดครับอร่อยครับ
ดี ยอดครับ นี่คือครึ่งชั่วโมงกับรอบจานรอบโลกแป๊บเดียวหมดเสียแล้วคุณผู้ชมครับแต่วันนี้เราเอาเคล็ดลับหมัดเด็ดจากหลายๆมุมของประเทศจีนจากหลายๆที่มานำเสนอคุณผู้ชมถึงบ้านสัปดาห์หน้าเราจะนำเสนออาหารแบบไหนคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมเราสองคนวันนี้ลาไปด้วยอาหารซานตงแบบนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เคล็ดลับเมนูไหน หรืออยากให้เราไปชิมร้านใด แนะนำมาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage รอบจานรอบโลก หรือถ้ายังรับชมไม่จุใจเข้าไปได้เลยครับที่ YouTube Channel Image Corporation